กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านพี่น้องจ๋า มาบาดนี้ หลังจากไปตลาดมาก็ได้น้ำส้ม ไม่ใช่น้ำส้ม น้ำส้มคั้นสด ปั่น แล้วก็กินสลัดพี่น้อง อันนี้ก็ไม่ได้ healthy อะไรนะคะ อยากกินเฉยๆ เพิ่งถึงบ้านฝนกะตกพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นสลัด สลัดผัก เป็นน้ำสลัดแบบบ่ได้ healthy หรอก <laughs> แต่ว่าอยากกิน ว่าจะซื้อไข่มาเพิ่มอยู่พี่น้อง แต่ว่าเอาให้หมดก่อนตอนนี้ น้ำสลัดมันก็ไม่ได้แบบ clean อะไรมากมายนะฮะ แต่ว่าเราเบื่อไก่เบื่อไข่แบบเบื่อเนื้อที่แบบว่ามันเคี้ยวยากมันกลืนยาก ถ้าผักกับไข่แน่อยู่ โอ้ สีสันได้อยู่นะ ว่าจะซื้ออกไก่ในเซเว่นมาอยู่แต่ว่าคิดว่ามันอาจจะกินไม่หมดเสียดาย เพราะว่าตอนนี้มันก็เย็นแล้ว เนี่ยเสร็จ มากินนำกันจ้า มีกะหล่ำขาวกะหล่ำม่วง แครอท มีแก้วมังกร มีถั่ว มีลูกเดือย มีข้าวโพด มีแก้วมังกร มีไข่ต้ม แก้วมังกรหมอแนะนำให้กิน คุกคุกข้าวโพดก็มี ดีอยู่ในมือนี่ว่าเจอแบบ โอ้โอเอามีมันด้วย ถ้าเป็นพวกผักพวกอะไรเนี่ยผิงกินได้เยอะนะฮะยำแหลกๆเอาอร่อย อร่อยมาก ไปตลาดเพิ่งกลับมา อร่อย ตัดเลี่ยนได้ดีเลย เพราะว่าน้ำสลัดมันออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ น้ำสลัดมันขอดอยู่เลย มันนี่กลัวอิ่มไว อย่าเพิ่ง กินตัวนี้เสร็จก็ เราต้องไม่กินเร็ว ยังติดนิสัยกินเร็ว หาลางเทื่อแบบ บางทีเราแบบว่าลืมตัวนะ เรา น้ำสลัดมันเคลือบอยู่ที่ผัก เปรี้ยวๆ หวานๆ เป็นอะไรที่อร่อยมาก ไข่แดงก็กินไปเลย อร่อย ผิงสั่งสาหร่ายวากาเมะมาอยู่นะคะ ประโยชน์เยอะมาก กินไหม มากินพวกมันพวกข้าวโพดหน่อย บอกยาย่า ฮะ
แบ่งข้าวปลามาใส่
มันขึ้นหรือเปล่าเออ ถุงขยะไม่เหนียวเน่าอ่ะ
เป็นมันเหม็น
มันเหม็น <laughs> มันคิดว่าเจ้าจะเอาไปถิ่มมืออื่นเสาไง หมายถึงว่ามือขึ้นนี่
ว่าเดี๋ยวจะเอาถุงไปสอด
ไม่วันสอดลายถุงอยู่เด้อ
เหมาะ
ข้าวโพด เพราะว่าถ้ากินมันเข้าไปเนี่ยมัน อาจจะจุกได้ พอกินแต่สลัดเขียวๆ ส้มก็เปรี้ยวดี <laughs> ไม่อยากออกกล้องนั่น นัวอร่อย เมื่อกี้ไปตลาดก็ได้อะไรมาทำกับข้าวเย็น เห็ดขมมื้อวานนั้น เด็กหน่อยพวกนั้นก็เอามาขายด้วยพวกอีจาน่ะ
ไป บ่
ย่างอ้อมบ้านขายอยู่
ก็บ่เห็นเขาขาย
มันบ่ได้ย่างวะพี่มันย่างแถวขุมเก่า ตักไปเลย นี่ก็เริ่มอิ่มแล้วแต่ว่า พวกผักเนี่ยมันเคี้ยวง่าย มันแบบ
มันเห็นเจ้ามากัน
บัวมันอิ่มไว้ มันอิ่มไว้นี่อันนี้อร่อย แก้วมังกรก็คุณหมอก็แนะนำให้กินได้ เมื่อวานยาย่าก็ซื้อมานะคะจักโล
4 โล 50 บาท
ก็ได้หลายลูกอยู่แต่ว่า มันลูกเล็กใช่ไหม
ลูกเล็กลูกน้อยลูกใหญ่
ลูกไงเรากัน
อยู่ข้างในมีโลละ9
แก้วมังกร
บาทโลละ8 บาทโลละ10
<laughs>
บาท
คนจอดอยู่หน้าตลาดในตลาดได้พี่น้องเขาจะเอาดักทางไว้ ถ้าคนแบบ ฝ้าวซื้อแน่นี่ก็สิซื้อหน้าตลาดไว้ บางคนแบบบริย่างเข้าไปสุดๆข้างในนะข้างในก็จะถูกกว่านี้ก็มี นี่ก็มีถั่วแดงด้วย ไข่ขาว มีลูกเดือย กระหล่ำ
ส่วนไข่ยิงกระหน่ำสลัดใช่ไหม ก็คือเขากาดแก้วให้ไว้ เราแก้วไว้
อันเบิร์ด ขนาดเขาไม่แปลงมันมากมือหนึ่งเบิร์ด ว่าเอามาให้กินตีลูกค้ากินเบิร์ด น้ำซอส นึกว่าอะไร เนี่ยก็ อุ้ย คนสวยมา มานี่ ไปหยัง แล่น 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 เร็ว มากินนี่เร็ว พี่ พี่ มาพี่ มานี่มา มากินนี่มา มันสิกินบ่เด้อ แก้วมังกร
เอาลงต่ำๆ เลย ถือขึ้นสูงกว่านั้น เออ
เอา มา สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ นี่ เก่ง เออ อันนี้มันยัง เอาอย่างเดียว เก่งเถอะว่า แซ่บปะ แซ่บ อันนี้งับไว้ งับไว้ วางไว้ มาสวัสดีค่ะได้ไหม สวัสดีค่ะก่อน พี่ พี่ สวัสดีค่ะ ของไผนี่ ของไผนี่ เอา อุ้ม อุ้มบ่ เอาอีกบ่นี่ เอามันบ่ นี่จะเอาแก้วมังกร อุ้ม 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 เอา อันนี้บ่ นี่ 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 เอา โอ้ บ่ทันเบิดบ่ เอ้ย คือเก่งเหรอวะ มาไหว้สวยๆ FC นะไหม ไหว้สวยๆ จ้า อ่ะ ไหว้สวยๆ พี่ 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 ไหว้ให้กล้องเห็น นี่ไหว้ ไหว้แบบได้ แบบไหว้แบบอุ้ม น้องสิเล่นบ่ จ้าก่อน จ้าก่อน จ้าสวย จ้า เออ ให้มันเล่นเลย
เอา
เอาอีกอยู่บ่เนี่ย เอาอุ้ม โอ้ย มีเพี้ยนมา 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 พุ่น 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 ว้าย มีเพี้ยนมา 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 เออ เอาสีหน้าละบัดนี้ เอา เอา อ๋อ พี่ ไปเล่นน้ำไป โดด โดด โดดใส่โอ่งโลดไป โดดใส่โอ่งไหม เอามัน ฮะ นี่ใส่ เอาอยู่มา อุ้ม เอามันนี่บ่ เอาข้าวโพด อันนี้ข้าวโพด ข้าวโพด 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 อุ้มมักข้าวโพด ผิงฮู้แล้ว อุ้มมักข้าวโพด นี่ นี่ นี่ข้าวโพด นี่มา มานี่ อ่ะ อ้าปากสวยๆ ให้ FC เบิ่ง เอ๊ะ นี่ แซ่บบ่ แซ่บ มันคือหน้ายื้อๆ จังซั่น <laughs> แซ่บ โอ้ มันมีอันนั้น เอาทิชชู่นะ มันมีน้ำสลัดนะ มันก็เลยบ่มัก เออ
มันส้มบ่
เออ ออกส้มๆ หวานๆ เอาหยัง เอาเช็ดปาก เช็ดปาก เออ เช็ดปาก เช็ดหม่องใด เออ เช็ดปาก อ้าว คักหลาย เอามันบ่เนี่ย เอาบ่เนี่ย อุ้ม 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 เอาถอดเกิบแล้วบัดนี้ อุ้ม อุ้ม เอามันบ่เนี่ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ก่อนเนี่ย อันนี้มัน มัน เอามัน เอาอยู่อะ เอาตัวนี้ มันเล่นน้ำ เอา เออ มันถอดเกิบไปได้ปะเนี่ย เอาอยู่บ่นี่ น้ำส้มนี่ เอาอยู่บ่ ส้มบ่หวานนี่ ชิมบ่ น้ำส้มปั่น ส้มบ่บาดนี้ เอ้า มีเพี้ยนมา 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 มาแล้ว มาแล้ว เอา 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 บาดนี้ เอา เนี่ยก็ มื่นบ่ มื่น
โอ้ย อุ้มไม่ติดขา
มันหัว บ่หัวกันล่น
ล่นอยู่บ่ คันล่นมันไหลออก
เนาะ มันบ่ได้แห้งขนาดนั้น มันหัวแล้วกว่า
มองนี่ล่ะ นี่ นี่ นี่
ที่แรก มันหัวใหม่ๆ เนาะ กูนึกว่ามันกระเด็นมาแต่พุ้น มันเปียกอยู่นี่นะ
เออ
ไปได้แทนมาเลย
น่าจะบอกเลยว่า ขนาดวิ่งมองนี่เฮ็ดคือข่อยว่า จังบ่จืด
เดี๋ยวเพิ่นต่อท่อลงมา หางบประมาณก่อน ย่างหยังละอุ้ม ย่างหยังละ มันสิหักเด้หั่น มันสิหักเด้ เอาอยู่บ่ข้าวโพดนี่ อิหยังก่อ เอาพี่ เอาพี่ อิ่ม ไผไปหาหมอ ขี่รถไปหาหมอบ่ กินน้ำสลัดมันก่อนพี่น้อง มันแซ่บ ตกเด้อ ไป พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ